เปิดวาร์ป เฟซบุ๊ก IG มินดามีทรัพย์สินนะครับ สาวสวยรายนี้นะครับ ถูกโยงว่าเป็น มือที่สามกรณีอ๊อฟศุภณัฐเลิกกับธัญญ่าอาร์สยามนะครับ ก็มีการโยงโดย ชาวเน็ตนะครับ เจ้าตัวเนี่ยก็เลยออกมาเคลียร์ใจนะครับ ประวัติของสาวมินดาเนี่ยก็เป็นนักแสดงในนามช่องเจ็ดนะครับ เคยเล่นละครมาแล้วหลายเรื่องนะ ลุคแบบเซ็กซี่แบบนี้นะครับ ผมสั้นหัวทองแซ่บๆนะฮะเหมือนกินส้มตำครับ แล้วก็ มีผลงานในวงการบันเทิงอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หนังอะไรต่างๆนะฮะ ก่อนหน้านี้เคยตกเป็นข่าวดังก็คือ เคยคบหากับนักร้องแซคชุมแพนะครับ แล้วก็เลิกลาเลิกลาแบบมีดราม่านะครับ มีการ ออกสื่อโยงจวกกันนะฮะ เรื่องของแบบการคบหาที่แบบอีกคนนึงบอกว่าคบสี่เดือน อีกคนนึงบอกคบสองเดือน มีการเรียกร้อง ค่าเสียหายเป็นหลักล้านกันนะครับ ก็ตอนนี้ถูกโยงนะครับว่าเป็นหญิงสาวที่ คุณธัญญาสยามเนี่ยโพสต์ไหมว่าแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆนะ สื่อก็เลยไปถามเธอ เธอก็เลยตอบมานะครับ เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบทั้งหมดของเธอกันเลยนะครับ
คบซ้อนหรือเปล่าหรือแบบรอเสียบ ซึ่งแบบหนูจะบอกว่ามันมันไม่ใช่เลยค่ะไม่เคยเป็นมือที่สามใครด้วยค่ะ
อืม อืมแล้ว
ไม่เป็นแน่นอน
เออที่เขาบอกแฟนเก่าแฟนแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นจังแล้วคนมาโยงเราอะไรเงี้ยเราอยากจะ
เราเกี่ยว
ค่ะ
เคลียร์ตรงนี้ไหมคะ เคยเจอหรือเคยรู้จักกันมาก่อนไหมกับเขาอะไร
กับกับใครคะ
กับกับทั้งคู่เลย
ก็รู้จักค่ะรู้จักค่ะ รู้จักทั้งคู่เลย แต่ว่าส่วนตัวหนูเนี่ยรู้จักกับพี่ออฟมาก่อน รู้จักมานานแล้วค่ะ ประมาณสี่ปีแล้วค่ะ แล้วก็ เป็นอยู่เที่ยวอยู่ในกลุ่มเพื่อนนะคะเที่ยวอยู่กลุ่มเดียวกันค่ะ
อืม
ไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ
อืมแต่พอคนมองว่าณตอนเนี้ยเหมือนเราเป็นมือที่สามเขา เออมัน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 รู้สึกยังไงบ้างพอคนมา
คือ เหมือนกับ ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่พี่พี่ออฟเขามีแฟนอะนะคะ จริงๆก่อนหน้านี้ปกติเวลาไปไหนอะเราไปกันกลุ่มเพื่อนอยู่ละแต่พอพี่ออฟเขามีแฟนเนี่ยเขาก็หายไปจากกลุ่มเพื่อนเลย แล้วพอเขาเหมือนกับว่าเขาได้กลับมาอยู่กับตัวเองอะค่ะเขาก็กลับมาเจอกับเพื่อนปกติอะค่ะ
อืม
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
จริงๆเราเรารู้ไหมว่าทำไมคนถึงมองแบบนั้นทำไมธัญญาถึงอาจจะมองแบบนั้นว่าเอ๊ะเรา
<laughs>
เราเป็นมือที่สามเขาหรือเราแย่งเขาอะไรแบบ
คือ พี่ถ้าหนูแย่งเขาอะค่ะ หนูจะกล้าออกมายืนตรงนี้หรอ หนูก็อายนะคะ หนูไม่ได้แย่งแล้วก็หนูไม่ได้เป็นมือที่สามเพราะว่า ก่อนหน้าเนี้ยต้องอย่างที่บอกเลยคือหนูรู้จักกับพี่ออฟมาก่อนนะคะเขาก็อาจจะแบบอาจจะหลาย ๆ คนอาจจะไปโยงได้ว่า หรือว่าเราแบบรอเสียบหนูก็เห็นคอมเมนต์อยู่เหมือนกันแบบว่า
อืม
เอ่อคบซ้อนหรือเปล่าหรือแบบรอเสียบ ซึ่งแบบหนูจะบอกว่ามันมันไม่ใช่เลยค่ะ
อืม
ตรงๆวันนี้มินกับพี่ออฟเป็นอะไรกัน
ค่ะ วันนี้มินกับพี่ออฟก็เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันค่ะ
ไม่ได้มีการสานสัมพันธ์ในเรื่องของความรักอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
ยังไม่มีค่ะ
อืม
โอกาสมีไหม
อันเนี้ยหนูไม่รู้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคต
สมมติถ้าความสัมพันธ์มันเดินหน้า
ค่ะ
ต้องไปต่อแบบได้เป็นแฟนกันได้เป็นคนรักกันคนมันจะคนก็จะยิ่งตอกย้ำว่าเราเป็นมือที่สามมินดามองตรงนี้ยังไงลูก
อืม
แล้ว ถ้าสมมุติว่าหนูกับพี่ออฟจะคบกันจริงๆอะค่ะ ปัญหามันติดอยู่ที่ใครเหรอคะพี่
เออ
อืม
เออ
เพราะว่าเขาก็เลิกกันแล้วถูกไหมคะ
ใช่ไหม
แล้วหนูก็โสด พี่เขาก็โสด คือเขาอะเลิกกันขาดแล้วนะคะ